HANG Out, let's go.
การเดินทางมาสู่น้ำตกแพรกตะคร้อจากภาคใต้ ปราณบุรี การเดินทางมาที่น้ำตกแพรกตะคร้อสามารถเดินทางมาได้หลายเส้นทาง ในที่นี้จะขอกำหนดพิกัดจุดรวมพลก่อนเดินทางขึ้นเขาไว้ที่เกาะสอนอตำบลบึงนคร เนื่องจากเป็นจุดที่อยู่ตรงบริเวณวงเวียนที่เป็นทางแยก ให้เราทำการบันทึกพิกัด จี พี เอส ของ Google Maps ไว้เป็นหลัก พร้อมทั้งการทำบันทึกแผนที่ในแบบออฟไลน์เอาไว้ด้วย เนื่องจากเส้นทางในบางจุดอาจจะไม่มีสัญญาณมือถือและสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก่อนการเดินทางขอแนะนำให้ทำการศึกษาเส้นทางอย่างละเอียดไว้ในเบื้องต้น เพื่อให้การเดินทางมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด ตัวอย่างจากเส้นทางสำหรับการเดินทางมาจากภาคใต้ อำเภอปราณบุรี เริ่มต้นจากถนนเพชรเกษมทางหลวงหมายเลขสี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงเอเชียสายสองหรือ เอ เอช สอง เดินทางมาจากภาคใต้ให้สังเกตหลักกิโลเมตรที่สองสี่แปด ก็ใกล้จะถึงปั๊มน้ำมันปตท.หนองตาแต้ม พี ที ที Station จากด้านหน้าของปั๊มน้ำมันประมาณหนึ่งร้อยเมตร ให้ทำการเลี้ยวซ้ายเข้าเส้นทางนี้โดยสังเกตที่บริเวณหน้าปากทางจะมีสะพานลอยคนข้าม เดินทางไปตามเส้นทางนี้ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลเมตร ก็จะพบกับทางแยก ให้เลี้ยวขวาเดินทางเลียบคลองชลประทาน เดินทางอีกประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร จะพบกับทางแยก สังเกตทางด้านซ้ายมือเป็นสะพานคอนกรีตข้ามคลองชลประทานให้เราทำการเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานคอนกรีต เดินทางมาตามเส้นทางหลักอีกประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร จะผ่านองค์การบริหารส่วนตำบล เขาเจ้า อยู่ทางด้านซ้ายมือ ให้เดินทางต่อไปตามป้ายบอกทางน้ำตกสวนทุเรียน จากองค์การบริหารส่วนตำบล เขาเจ้า เดินทางมาอีกประมาณ แปด กิโลเมตร สังเกตด้านขวามือคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านท่าไม้ลายและทางด้านซ้ายมือจะมีจุดข้ามสามอำเภอโดยให้สังเกตป้ายบอกทางไปที่ โรงเรียนตชดบ้านป่าหมาก สิบสอง กิโลเมตร บ้านแพรกตาลุย ห้า กิโลเมตร สำนักสงฆ์บ้านท่าไม้ลาย หนึ่งร้อย เมตร เราเดินทางตรงต่อไปผ่านจุดข้ามสามอำเภอมาประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ก็จะเห็นโรงพยาบาลสุขภาพตำบลแพรกตะคร้ออยู่ทางด้านซ้ายมือ และอีกประมาณ สองร้อยยี่สิบ เมตร เราก็จะถึงที่หมายคือกศน.ตำบลบึงนครที่เราได้กำหนดจุดพิกัดไว้ จากจุดนี้ให้เราตรงผ่านแยกไปบนเส้นทางลูกรัง ให้สังเกตป้ายบอกทางไปน้ำตกแพรกตะคร้อ สิบเก้า กิโลเมตรทางด้านซ้ายมือ เดินทางตรงต่อมาอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรจะผ่านทางแยกซ้ายที่เข้าไปหุบกาหัง ให้เราเดินทางตรงต่อมาอีกประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ เมตรจะผ่านหน่วยพิทักษ์อุทยานที่กจสิบเจ็ด แพรกตะคร้ออุทยานแห่งชาติแก่งกระจานทางด้านขวามือ และอีกประมาณ หนึ่งร้อย เมตรจะมีทางโค้งขวาที่มีลักษณะเป็นแยกตัววายให้เราเดินทางตรงต่อไปไม่เลี้ยวไปทางโค้งขวาพิกัด จี พี เอส ที่ปากทางของเส้นทางป่าที่จะเข้าสู่น้ำตกแพรกตะคร้อนี้จะมีข้อมูลอยู่ในรายละเอียดภายใต้คลิปนี้ ขอเชิญชมคลิปเส้นทางป่าเข้าสู่น้ำตกแพรกตะคร้อ ซึ่งเป็นคลิปแสดงสภาพของเส้นทางป่าที่เข้าสู่น้ำตกแพรกตะคร้อ โดยเริ่มต้นจากเส้นทางก่อนถึงด่านตรวจของอุทยานแห่งชาติกุยบุรี คลิปเส้นทางป่าเข้าสู่น้ำตกแพรกตะคร้อนี้ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อให้ท่านได้เห็นตัวอย่างบางส่วนของเส้นทางและการเดินทาง คลิปเส้นทางป่าเข้าสู่น้ำตกแพรกตะคร้อจะอยู่ใน playlist เดียวกันกับคลิปนี้ ท่านสามารถรับชมได้ใน playlist ที่ชื่อว่าน้ำตกแพรกตะคร้อ ในคลิปที่มีชื่อว่าเส้นทางป่าเข้าสู่น้ำตกแพรกตะคร้อ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ